สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเที่ยวตลาดนัดไทยลาว ที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมกันนะจ๊ะนี่ นี่ก็มี สินค้าจากพี่น้องทางสปปลาวนะคะ นำมาขายนี่ไอ้กลมๆนี่ก็คือเบ้านะคะ มีเยอะมาก ไม่รู้เขาไปหามาจากไหน มีอะไรที่มันจะเป็นเผือกๆนี่เหรอคะ ก็จำไม่ได้ค่ะ เนี่ยปลาสดๆนะคะ ลูกใหญ่ๆเนี่ย เกาลัดจ้า เกาลัดจากฝั่งลาว ลูกใหญ่มาก กิโลละหกสิบบาทจ้า เนี่ย ก็รสชาติก็อาจจะไม่เท่ากับเกาลัดของจีนนะคะ กบเขียดตัวน้อยๆเยอะแยะปูค่ะ มันจะมีปูแดงปูภูเขา เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เนี่ย มดแดงไข่มดแดง นี่ปูไม้นี้ห้าสิบบาทค่ะ ยี่สิบตัว ก็ไม่แพงนะคะ อร่อยมาก ไข่เยอะมาก เนี่ย ปลาช่อนคนมาเยอะมาก ช่วงปีใหม่นะคะ สินค้า เกษตร สินค้าอาหารป่า เยอะแยะไปหมดค่ะ จับจ่าย ใช้สอยกัน สนุกสนานมากเลยค่ะ นี่ คนเยอะ เกาลัดก็เยอะมากค่ะ นี่ดูสิคะ นี่ เอาไป นึ่งหรือต้มก็ได้นะคะ นี่ปูค่ะ ถุงละร้อยแปดสิบ อืม นี่ก็เป็นขนมปังฝรั่งเศสหรือข้าวจี่ค่ะ ถ้าเกิดแถวที่บ้านก็จะเรียกว่าข้าวจี่ นี่ เยอะแยะไปหมด หนังเค็ม อะไรอย่างเงี้ย ผัก ผักขี้ขมค่ะ ช่วงนี้กำลังมีนะคะ นี่หนังเค็มค่ะ เยอะแยะค่ะ แล้วก็มีเนื้อฟานนะคะ รู้สึกว่าที่เราซื้อมาก็จะมีเนื้อฟานก็คือเนื้อ เนื้อเก้งเนื้อกวางประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้ก็ ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นหวาย ไม่ใช่อะค่ะ มันคือหน่อเราค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับ หน่อไม้ประมาณนี้ นี่แล้วก็ซื้อผัก ไปทำแกงอ่อมค่ะวันนี้ เนื่องจากผัก กาดซอมที่บ้านเรียกผักกาดซอมเยอะมาก น่ากินมาก ผลไม้ก็มีนะคะ แคนตาลูปก็มี มันก็มีค่ะ มันหวานญี่ปุ่น เลิศเลิศจะตายดูสิคะเห็ดหลิงจือค่ะ เมื่อกี้คือเห็ดหลิงจือ อันเท่าฝ่ามือเลยค่ะ โอ้ยใหญ่กว่าอันเท่าหน้าเลยค่ะ เนี่ยเยอะแยะไปหมดค่ะ
เป็นใจต่างๆเขียนไปหาที่จะพอแบบอย่างเงี้ย ขณะเดียวกันเขาก็ตำรวจไปต่อสอบสวนหมดผู้เป็นชาตาก็โอเคใช่ไม่ต่อโอเคที่เหลือไอ้ฝั่งโอ้ก็กดไปที่ใช้
เนี่ยค่ะปลาสดๆทั้งนั้น เขาแล่เขาทำมาให้หมดแล้ว
ประเด็นตำรวจยังต่าง
นี่ก็จะเป็นไข่ปรุงไข่นึ่งไข่ปรุงรส เขามันก็จะมีตัวใช่ไหมคะเขาก็จะแยกเอาตัวออกมาปิ้งต่างหาก แล้วก็จะปิ้งไข่ไข่ลูกนี้ ต่างหากค่ะ อืมนี่เราจะซื้อแบบที่ เป็นทั้งไข่แล้วก็ตัวอยู่ในฟองเดียวกันเลยก็มีนะคะเรียกว่าไข่ลูกจ้า สวัสดีจ้า